สวัสดีครับ อยู่กับผม Namianz คนเดิม วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานิเกะใช่ เพราะว่านิเกะนั้นมี collab กับ
もう
Evangelion
指揮官様、
ใช่ ถึงผมจะไม่เคยดู Evangelion เลยก็ตาม
氷が溶けちゃう。
แต่ว่าไม่เป็นไร
炭酸水は冷たい方が美味しい。
เอาว่าผมจะสุ่มเพราะว่ามันคืออีเวนต์ collab แล้วผมก็เตรียมตัวมาเยอะพอสมควร โอเค ไปกันเลย let's go นี่ ตัวแรก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร แต่ว่าเขาบอกว่าโหด ใช่ ตัวนี้โหดมาก ผมเลยจะสุ่มเลย ผมเตรียมตัวมาประมาณ60กว่าตัว ใช่ แล้วก็เพชรอีก10,000กว่า ซึ่งไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ผมหวังว่าผมจะดวงดีเพราะว่า ผมดวงดีทุกเกมครับ ที่ไม่ใช่เกมของค่ายค่ายหนึ่งที่ชื่อว่าโฮโยอะไรที่อย่างผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าทุกเกมที่ไม่ได้มาจากค่ายนั้น ผมโชคดี ใช่ โชคดีมาก lucky สุดๆ โอเค ไปกันเลย let's go ไป ผมจะสุ่มละแป๊บนึง โทรศัพท์ผมช้าเกินไป ผมต้องรอมันโหลด โอเค มันมาละ คุณว่าแบบ10 roll แรกแล้วออกเลยปะแบบคอนเทนต์หน่อยแบบตึงๆ ด้วยความโชคดีของผมอะไรเงี้ย เออ แบบ10 roll แรกออกเลย สุดโหดอะไรเงี้ย มา โอเค ผมว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่10 roll แรกออกละไป ผมรับได้ มันแค่ roll แรก มันยังไม่ออกหรอกเฮ้ยแต่ออกม่วงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าผมยังโชคดีอยู่ โอเคไป มีแค่50ตัว มันนิดเดียวขอร้องได้เหอะ โหดขนาดนี้ นะ นะ ได้เหอะ มา ลุ้น นะ เห็นไหม คุณดู มีแค่ตัวตัวเดียวเท่านั้นแหละที่ออกมาให้ผมได้ตอนเนี้ย ไปไงปิ้ง มา ออกมาหาข้า และทำให้ข้าโชคดี ตึงๆสองทอง
今日は
<laughs> เอ้ย
新しい
ว่ากันนะเฮ้ย แต่มันอันนี้รุนเลทปะรุนเลทแหละ อันนี้รุนเลทแต่ได้ใคร
プロデューサー。
ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ ผมนอยเนี่ยยังไม่มี แต่โหดไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมหวังว่าอันต่อไปจะเป็นตัวหน้าตู้ ขอร้องหน้าตู้เหอะ20 roll พอ เจ็บแล้วเพราะต้องสุ่มอีกหลายตู้ วันนี้ ขอ มา ไม่หลุดเว้ย
エヴァンゲリオン
นี่ให้มันรู้
南アスカラン。
ว่าใครสุ่ม ดู
量産型だけど
ด้วยครับใครสุ่ม
頑張る。
โชคดีขนาดนี้ ไม่มีอีกแล้ว ไปกันต่อครับ กับเลปะใช่เลแต่เดี๋ยวผมขอดูอีกคนหนึ่งก่อนโอเค ผมสุ่มเลไป เพราะว่าได้ข่าวว่าเลเป็นตัวบัฟที่ดี ใช่ไหมครับ ใช่ ไป ขอ10 โลออก เรื่องเงียบจบเลยโอเคไหม งบเรามีไม่เยอะ แต่เรามากับดวงล้วนๆ จริงไหม โอเคดวงจะไม่จริงละ เฮ้ย นาน นาน ดูเกมทำนาน นาน10 โล <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อิจฉาไหมครับ อิจฉาไหมครับ มาอีกตัวหนึ่ง ดูกันว่าผมจะล้มละลายตัวนี้ไหม หรือว่าผมจะรอดแล้วผมจะไปได้ไปต่อกับตู้ตัวหน้า โอ้โห lucky up เต็มร้อย บอกเลย โคตรโหด สุดโหด สุดเท่ ไปกันต่อ ไป ดู ดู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 เลยดูเลย ผมบอกแล้วผมโชคดีทุกค่าย ที่ไม่ใช่ค่ายโฮโยสักอย่างหนึ่ง มากด อีกอัน โอเคไม่ได้ช่างมัน แต่ท้อง โอเค อันนี้จริง อันนี้ของจริง อันนี้เกลือจริง เขาไม่หลอกแล้วละ เออ อันนี้เขาไม่หลอกแล้ว เขาเอาเกลือจริง โอเค ไปต่อ อย่าล้มละลายในตู้สุดท้าย ดีมาตลอด อย่าทำให้ฉันผิดหวัง ขอร้อง ขอร้องเถอะนะ โอ้โห งั้นทอง โอ้โห โน ไม่ ต้องเสีย1,200โน ไม่เพชรผมกระทบเพชรแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาดี เอาดีๆนะครับ ทุกคนเอาดีๆนะครับ มาเถอะครับ ที่ทำไมตัวนี้เล่นตัวจังครับทำไมเขาเล่นตัวขนาดนี้ เอ้ยเขาเล่นตัวมากเลย ไม่เขาเล่นตัวเกินไปแล้ว อุ้ยเล่นตัวเกิน น้องออกออกน้อง น้องออกมาน้อง คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำอะไรได้ แต่ว่า collab กับ Evangelion ก็อยากได้ไง เออ อยากได้ มันไม่ได้มานานๆ มานานๆครั้ง อยากได้ก็ต้องทองให้ ว้า เฮ้ยจะเอาพิษหมดเลยเหรอ อาจจะเอาหมดตัวเลยเหรอ ฮ่าแต่ผมฉลาดเว้ย ดูดิว่าจะมีให้ผมเรียกไหม นี่ ดู ดู แล้วยังไง แล้วมีให้แลกไหมล่ะ เนี่ย ดู มาลิ ดู โอ้โห ได้ใครมาเนี่ย สูตรนี้ ดูไม่ล้มละลาย สุดโหด ดู
ナミマリイラストリアス。
จงอิจฉาข้า อิจฉาข้าซะ ฮ่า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 
クレジット決済完了。
ดูโคตรสุด โอเคมา คุณอาจจะคิดว่านี่มันจบแล้ว แต่ยังครับยัง ผมมีตู้แถม ไหนนะ ตู้แถมของผม ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ นี่ตู้แถม ผมให้อีก10 โลตู้นี้ ผมไม่รู้ซ้ำว่าตู้นี้เปิดเราได้อะไร ผมไม่เคยเปิดตู้นี้มาก่อน แล้วผมจะมาเปิดกับพวกคุณ ไป let's go มาขอทองเรื่องเงียบเรื่องจบเลยแล้วผมจะกลายเป็นบุรุษที่โชคดีที่สุดในโลกไป ดู ดูไง ดู สุดโหด โอ้โห
強くなりたい。
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้มีโอกาสออกพวกพิวกิมหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดพิวกิม
だったらこの注射打ってみない？
ผมขอแล้วกัน เท็จว่าไม่ใช่พิวกิมแต่ไม่เป็นไร อ้าวแย่แล้ว โอเคเมื่อกี้เกมค้างนิดหน่อย
涼しそうな体。ちょっとだけ
เขาคือใครครับคนนี้ก็คือใครครับ
いいです。
ทำไมเขาแต่งตัวแบบนี้เขาคือใคร แต่ไม่เป็นไรครับ ดีอยู่ไป ผมบอกแล้วผมโชคดีโชคดีมากด้วย สุดโหดอะบอกเลยดวงผมแม่งสุดโหด โอเคมา ผมว่าในเมื่อเราได้ตัวมาใหม่ใช่ปะ เราก็ต้องเอามาตั้งดีเราไม่เอามาตั้งได้ไงอะเราได้ตัวมาใหม่อะ ตั้งหน้าปกเลย แต่แป๊บนึง มาก่อน ไปรอมาโหลดเข้าล็อบบี้ก่อนโทรศัพท์ผมช้านิดนึง ไม่เชิงช้าหรอกมัน ค่อนข้างกากแล้วนะโอเค ถึงดวงจะดีแต่โทรศัพท์กาก ใช่ครับ น่าสงสารชะมัด โอเคมา ผมจะเอาอะไรออกดีนะ เอาเป็น อันนี้ มัสแตงแล้วก็ คราวออกแล้วกัน แล้วผมจะเปลี่ยนพี่แมวต้องเอาออก3อันอ่ะ โอ้ขอโทษนะกิโยติน ไม่เอาอ่ะไม่เอา บริษัทใหม่อยู่ไหนนี่ดูมีครบบริษัทใหม่มีครบ สุดโหด ผมจะเอา2คนนี้ขึ้นหน้า นี่ ดู เดี๋ยวผมมาดู action หน่อย
愚民を助けるのはエリートの義務ってだけよ。
นี่สุดโหด สุดเท่ มา คนนี้อ่ะ
何？
อู้ ดูเรียบร้อย
どうしたの？
สุดยอดน่ารัก โอเคผมไปละบ๊ายบาย